การยื่นนะครับถอดถอนสส310 คน
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นริ้วล้อของทักษิณแล้วก็มีส่วนร่วมในการผ่านกฎหมายโทษกรรมฉบับนี้นะครับ3ก็คือการแสดงออกซึ่งการรังเกียจฉัน
ครับ
ข้าทาสบริวารของ ทาสบริวารของ ระบอบทักษิณทั้งหลายนะครับเช่น
ครับ
คุณธาริศนะครับรัฐมนตรีจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับหรือคนที่รับใช้ระบอบทักษิณอยู่เช่นด้วยการเป่านกหวีดนะครับมาตรการที่สำคัญที่สุดแล้วที่ชัดที่สุดนะครับก็คือการที่เราขอให้คนมาในวันที่ 24 เกิน 1 ล้านคนนะครับซึ่งวันนั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยครั้งใหญ่นะครับ
ครับ
ครับ
จะ
จะถึงไหม 1
เพราะฉะนั้น
ทำให้
ล้านคนคุณเอกนัฏวันที่
ครับผม
24 ประเมินแล้วเนี่ยเราจะถึงไหมแล้ว1ล้านนี่เฉพาะในกรุงเทพหรือรวมต่างจังหวัดรวมคนที่เป็นนักรบหน้าจอด้วยหรือว่ายังไงฮะ
คืออย่างนี้นะครับท่านสุเทพประกาศชัดเจนนะครับว่า1
ครับ
ล้านคนในกรุงเทพนะครับณเวทีราชดำเนินนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือล้านคนทั่วประเทศด้วยนะครับ
ครับ ก็แล้วถ้าเรา กลับมาที่ข้อเรียกร้องของเรานี่นะ ว่าถ้าเราแค่ไม่ซื้อสินค้าของเครือข่ายคุณทักษิณไม่อาจจะถอดถอนก็ไม่ต้องชุมนุมไม่ต้องอะไรมากมายถึงขนาดนัดคนมาเป็นล้านๆเนี่ย มันจริงๆลึกๆเราหวังอะไรเราหวังว่าจะให้รัฐบาลชุดนี้ออกไปหรือว่าอะไรฮะ
อ้าวทำไมอะครับ ทำไมครับ ไม่ใช่ครับข้อเรียกร้องของเราที่สำคัญที่สุดที่ต้องให้คนมาล้านคนเนี่ยเนื่องจากวันนี้นะครับ ตัวเครื่องมือคือข้าราชการนี่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ในการสนองตอบต่ออำนาจของระบอบทักษิณนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการทำที่จะให้คนมาล้านคนคือให้กำลังใจนะครับให้ความมั่นใจกับข้าราชการนะครับเพื่อที่จะให้ข้าราชการเนี่ยหลุดพ้นจากการครอบงำของระบอบทักษิณให้ข้าราชการหยุดแล้วก็มายืนเคียงข้างประชาชนนะครับ
ครับ นั่นถือว่าเราหวังว่าถ้ามาคนมา1 ล้านนี่ข้าราชการจะเปลี่ยนปึ๊บไปอยู่ ฝากฝั่งของผู้ชุมนุมเลยอย่างนั้นหรือเปล่า
คืออย่างที่บอกนะครับว่าเราตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่จะให้
ครับ
100% ข้าราชการที่รับใช้ที่เป็นเครื่องมือของทักษิณก็มีเยอะครับเช่นคุณธาริศเพ็งดิตนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็ยังมีอีก
ครับ อืม
ครับ
หลายคนนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นน่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าในใจเขาเป็นยังไงนะครับเขาก็ยัง
อืม
ครับ
วันนี้ก็ยังไม่สามารถตีตัวออกห่างจากระบอบทักษิณได้ยังหลงในหน้า
ครับคุณเอกนัฏถ้าเกิด 24เนี่ยมาไม่ถึง1ล้านเนี่ยจะทำยังไงเราจะเดินหน้าต่อไหมหรือยังไงฮะ
คืออย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับเราตั้งใจว่ามั่นใจว่าต้องเกิน1
ครับ
ล้านก็ต้องเกิน1 ล้านครับ
ครับ
คือประชาชนโดยทั่วไปอาจจะมีความรู้สึกว่าแม่การชุมนุมในช่วงที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงตัวเลขที่มันสูงไว้หน่อยภาษาชาวบ้านเรียกว่าเวอร์เช่นทางเสื้อแดงก็เคยบอกเอาจะนัดชุมนุม100,000ถึงเวลาจริงก็ไม่ถึงในส่วนของทางเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็บอกจะเอา1ล้านคนถ้ามาไม่ถึงนี่จะทำยังไงคุณเอกนัฏ
มันจะ
ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆสำหรับเวทีอนุสาวรีย์เนี่ยรัฐบาล ไปด้วยซ้ำ
ครับ
ก่อนหน้านี้พูดเองเลยนะครับว่ามีคนไม่เกิน10,000แน่นอนที่จะมาต่อต้านกฎหมายโทษกรรมปรากฏว่าตอนหลัง
อืม
อืม
ก็ช็อกแล้วก็ปรากฏภาพว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ไปปล่อยไก่ใส่
ครับ
ท่านสุรนันท์ใช่ไหมครับที่มีคลิปออกมาเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าเขาประเมินต่ำด้วยซ้ำนึกว่ามีไม่ถึง10,000คนปรากฏว่าในวันที่เราเดินขบวนนะครับจากสามเสนไปถึงแล้วก็มาปักหลักอยู่ที่เวทีราชดำเนินเนี่ยมีคนเป็นแสนๆคนครับแล้วจำนวนก็ไม่น้อยลงไปเลยครับตั้งแต่มีการชุมนุมมาทุกครั้ง
ครับ ครับมันจะ ครับ อืม
ที่มีการชุมนุมโดยเฉพาะวันที่มีเงื่อนไขพิเศษยอดจำนวนผู้ที่มาร่วมชุมนุมมากขึ้นทุกวันครับ
ครับมันจะเป็นการหาทางลงหรือเปล่าเหมือนกรณีเสไอแต่มาไม่ครบ1 ล้านเดี๋ยวจะยุติการชุมนุมอะไรประมาณนี้ฮะจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อวันนี้เราขี่หลังเสืออยู่บนหลังเสือครับเราไม่ลงแน่นอนครับ
อืมไม่ลงแน่นอน
แกนนำของเราเนี่ยลาออกจากสสมาเพื่อมายืนเคียงข้างประชาชนวันนี้เราไม่มีที่ลงแล้วครับเราก็เดินของเราต่อไป
ครับ ครับ
ครับ
นะครับ
แล้วถ้าคนมา1 ล้านคน
ส่วนวาทกรรมหรือ
ครับ
ครับ
คนมา1ล้านคนคุณเอกนะจะทำยังไงให้ก็อยู่ตรงนั้น
ครับผม
แบบปกติมาชุมนุมแล้วก็กลับบ้านหรือว่าจะมีการเคลื่อนไหวจะมีการเคลื่อนย้ายหรืออะไร
อ๋อตรงนั้นต้องไปดูวันที่24ครับต้อง
ดูวันที่
ต้อง
ไปดูวันที่
24นะ
24 ครับ
รอดูสถานการณ์รอดูหน้างานใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
ครับครับ
คุณเอกนัฏคำถามสุดท้ายก็แล้วกันตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ในมุมของคุณเอกนัฏเองในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมที่ร่วมชะตากรรมการชุมนุมแต่พูดกันตรงๆนะเป็นหนึ่งในผู้นำด้วยเนี่ยนะครับ
ครับผม
คือตอนนี้ห่วงสถานการณ์อะไรเพราะว่าวันที่19
ครับผม
20เนี่ยมวลชนเสื้อแดงก็จะมาก็บอกว่าเป็นแสนเหมือนกันหลายแสนเหมือนกัน แล้วเขาประกาศชัดเจนว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเป็นเชิงลบต่อรัฐบาลเขาลุยแน่แต่ยังไม่รู้ว่าจะลุยแบบไหนอะไรยังไงขณะที่ในส่วนของเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยก็บอกว่าเอาเรียกระดมคน1 ล้านคือเหตุการณ์ระหว่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ในมุมของคุณเอกนัฏในมุมของแกนนำของผู้ชุมนุมตอนนี้มองเหตุการณ์อย่างนี้ยังไงมันจะนำไปสู่การ ความรุนแรงอะไรบ้างซึ่งผมก็จะว่าทุกคนไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์อย่างนั้นคุณเอกนัฏ
คือเราต้องดูเงื่อนไข นะครับแล้วก็เหตุผลทั้งหมดผมก็ต้องถามนะครับว่าแกนนำที่ไปปลุกระดมมวลชนคนเสื้อแดงมาเนี่ยออกมาชุมนุมเพื่ออะไรถ้าคุณจะออกมาชุมนุมเพื่อจะคัดค้านคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
<laughs> ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าแสดงว่าคุณไม่เคารพนะครับแล้วคุณก็ไม่เคารพอำนาจอธิปไตยที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับแล้วคนเสื้อแดงก็ถูกแกนนำหลอกมาเยอะแล้วครับผมเห็นใจครับเมื่อวานนี้ก็มีคนเสื้อแดงขึ้นเวทีนะครับเพราะว่าแกนนำทุกวันนี้ก็ยังเสพสุขอยู่แต่ว่าปล่อยให้ประชาชนตาดำๆเนี่ยครับที่เขาหลงกลคนเสื้อแดงแล้วก็มาทนทุกข์ทรมานอยู่ถึงทุกวันนี้
ครับ ครับ
แต่ผมขอยืนยันนะครับว่าเวทีของเราขบวนการของเราที่เป็นขบวนการประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยเราไม่นิยมใช้ความรุนแรงนะครับเราก็ยังยืนยันนะครับว่าเราเคารพกฎหมายนะครับเราไม่ต้องการใช้ความรุนแรงหรือให้เกิดเหตุบาดเจ็บล้มตายที่ผ่านมาที่เรามีการชุมนุมนะครับตั้งแต่วันที่31พฤษภาคมที่เวทีสามเสนเนี่ย แทบจะไม่เกิดกรณีบาดเจ็บล้มตายเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแม้แต่กรณีเดียวอาจจะมีเรื่องที่มีการกระทบกระทั่งระหว่างตำรวจกับการ์ดแต่ว่าก็ไม่ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับทั้งที่คนมาเป็นแสนคนในบางโอกาสด้วยซ้ำแล้วเราก็ยืนยันตรงนั้นอยู่นะครับเรามั่นใจว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่เกิดเหตุเลยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องการให้เกิดเหตุความรุนแรงนะครับ
ดีครับดีครับ อืมดีครับดีครับ ครับครับ
เราแค่ต้องการ
ครับ
เอาละเอาละ
ใช้กำลังไม่ต้องการปล้นไม่ต้องการฆ่าไม่ต้องการเผานะครับ
ครับครับดีฮะดีฮะคุณเอกนัฏเข้าใจว่าหลายต่อหลายคนก็คิดเหมือนคุณเอกนัฏนะขอบพระคุณคุณเอกนัฏนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับคุณประจักษ์คุณสมพรท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะ
คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะฮะ
นี่ก็เป็น
ก็เป็นโฆษกของ
กลุ่ม
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่คัดค้านหลังพรบนิรโทษกรรมนะฮะ
คัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรม กลุ่มนี้ก็ยัง
ก็ชัดเจนว่าไม่
ตกลงใช้ชื่อนี้แหละกลุ่มเขาใช้กลุ่มคัดค้านนิรโทษกรรมนะ
เน้นเรื่องความรุนแรงจะไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นซึ่งก็สบายใจไปเปราะหนึ่งเดี๋ยวสักครู่เราจะพยายามติดต่อกับทางซีกของทางมวลชนเสื้อแดงกันบ้างนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามองเหตุการณ์การชุมนุมของทาง3เวทีซึ่งความจริงก็เป็นพันธมิตรกันเนี่ยอย่างไร แล้วก็การระดมเข้ามาวันที่ 19 และ 20 เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยออกมาในเชิงที่เป็นลบกับรัฐบาลก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นคุณวรชัยเหมะก็ดีนะครับหรือว่าอย่างคุณโตเทพรักษ์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เราว่าพร้อมลุยแน่แต่ว่าจะลุยแบบไหนอย่างไรเราก็จะไปฟังกันนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าคำว่าลุยเนี่ยคงไม่ใช่เอาไม้เอาอะไรต่ออะไรไปมาลุมมาตุ้มนะฮะแต่ว่าเราก็อยากจะรู้ว่าจังหวะขับเคลื่อนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ฮัลโหล ครับ ครับสวัสดีครับ คุณจตุพรว่าฮะ เดี๋ยวนะกำลังต่อมือถือเข้าสาย ครับ
อันนี้แสดงว่าท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะตัด สลับเข้ามือถือหน่อยฮะ
ครับ ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะท่านที่โทรเข้ามานะครับเดี๋ยว
ครับ
เราจะติดต่อกลับไปที่เบอร์นี้นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเบอร์ท่านผู้ชม
คุณจตุพรสวัสดีครับ สายตัดไปแล้วนะเมื่อกี้เราไม่ได้คุยนะ สายคุณท่านผู้ชมก่อนนะคุณโตเทวรักษ์ครับสวัสดีครับคุณโตฮะ
สวัสดีครับ
พี่โตสวัสดีครับพี่โต
ท่านประธานทั้งสองก่อนอื่นฝากบอกคุณจริงจังด้วยนะ
ว่า
คุณไม่ต้องเป็นคนที่ล้านแหละชาตินี้ชาติหน้าบ่ายๆก็ไม่มีทางถึง
เขาอุปมาอุปไมยอุปมาอุปไมยว่าตอนนี้น่ะมันเริ่ม 800,000 900,000 แล้ว
ผมขอ เอ้ยผมขอปามาโดย ได้เลยว่าไม่มีทางถึง1 ล้าน
ถึงหรือเปล่า
คุณสมพรจะเดิมพันไส้กรอกกับผม
คุณโต
ครับ
ก็ได้นะ
คุณโตคิดว่าถึงหรือเปล่าทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัด
ไม่ถึงโธ่ เอ้ย
เวทีหน้าจออ้าวนักรบหน้าจออ้าว
เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
วัยรุ่นคนหนึ่งเป็นสสลาออกมาเสียคน พ่อเลี้ยงอ่ะ ชวนให้ออกมาแล้วก็พูดจำนวนล้านอีกพวกนี้คุณคอยดูยอดจำนวนแสนที่ราชมังคลา
แม่ อืม
ถ้าอยากของจริงนั่นแหละ
ของจริง
จะ
ครับผม
นะ
มากันกี่โมงคุณโตพรุ่งนี้จะมา
อ๋อเริ่ม ทางสมุทรปราการนี่จะเคลื่อนที่บ่ายโมงครับ
อ๋อเคลื่อนบ่ายโมง
ครับ
ก็แสดงว่าช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะไปรวมพลกันแล้วใน
ใช่ครับตั้งแต่
สนามกีฬา
เที่ยงเป็นต้นไปเพราะ
อืมอืม
วันนี้เราแถลงตอนเช้า
ครับ
ครับ
ครับแล้วจะอยู่ยังไงฮะจะอยู่ยาวจนกระทั่งถึงเช้าของอีกวันหนึ่ง
อยากดู คืออย่างนี้
ครับ
เริ่มแรกนี่เราให้เอาเสื้อผ้ามาค้างหนึ่งคืน
อืม
เพราะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว
อืม
ก็เราจะมีมาตรการต่อ
อ่า
ครับผมไม่ว่าเขาจะออกมาไง
ก็คือจะชุมนุมข้ามคืนนะพูดง่ายๆชุมนุมข้ามคืนแล้วจะรอว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าอย่างไร
ใช่ครับเที่ ยวนี้แหละฮะเอาเสื้อ ครับผม
ครับคราวนี้ประเด็นคำถามสำคัญที่หลายตัวละครอยากจะรู้เอาล่ะคือสมมติตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมา
ไม่ ครับ ครับ
ในเชิงที่ทางเสื้อแดงเองไม่อยากให้ตัดสินนะอ่ะ
ครับ
เป็นเชิงลบต่อรัฐบาลจะทำยังไง
ครับ อ่ะ
เรายังไม่ทำอะไรแล้วเราอยู่ในที่ตั้ง
คุณโต
อ่าอ่าอ่า
อืมอืมอืม
เรา ที่มาเป็นแสนเนี่ยเราแค่มาแสดงพลัง
ครับ
ครับครับ
นะฮะไม่ได้จะไปรบจะไปตีใครจะไปฆ่าใครไม่ใช่นะ
อืมอืม ครับเอาคุณโตเดี๋ยวขออภัยนิดหนึ่งคุณโตเดี๋ยวจะติดต่อกับคุณโตอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณจตุพรนิดหนึ่งนะคุณโตนะ
อ้าวได้ครับ ครับครับสวัสดีครับผม
ขออภัยขออภัยนะครับขออภัยนะฮะอ่ะ
สวัสดีครับคุณจตุพรครับ
ครับผมครับสวัสดีครับทั้งสองท่าน
ครับ
ครับเป็นไง
นะครับ
ครับ
คุณจตุพรนะตอนนี้แดงเขาประสานรอยร้าวกันเรียบร้อยมาแล้วใช่ไหมฮะหลังจากที่กฎหมายตกไปเนี่ย
ก็ คือโดยหลักก็คือว่าผมเองก็ และพี่น้องเสื้อแดงโดยส่วนใหญ่
ครับ
เราก็จะยึดหลักอุดมการณ์แนวทางกันเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับมาณจุดยืนเดิม
ครับ
นะครับทุกอย่างก็เหมือนกันประสาน ร่องรอยที่เกิดจากความไม่เข้าใจนะครับเวลานี้ก็สมานเกือบจะเป็นที่เรียบร้อยสนิทกันแล้วนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ครับกับกลุ่ม ของกลุ่มคุณขวัญชัยไพรพนาหรือแม้แต่มวลชนบางส่วนเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็กลับมาคุยกันได้ทั้งหมดที่ยังคุณจตุพรหรือว่ายังมีรอยร้าวยังมีอะไรที่มัน
คือโด
จะต้อง สานต่อกันต่อไปต้องทำความเข้าใจกันต่อไป
ยหลักของคนเสื้อแดงเนี่ย ผมมักจะพูดเสมอว่าคำว่าแกนนำเนี่ยเป็นคำสมมุติ
อืม
ไม่มีใครที่นะครับเมื่อได้รับยศว่าเป็นแกนนำแล้วจะได้เป็นแกนนำติดตัวไปตลอดชีวิต
ครับ
มันอยู่ที่อุดมการณ์แนวทาง
ครับ
หรือการปฏิบัติตนของแกนนำผู้นั้น ว่าประชาชนเขาพร้อมที่จะร่วมทางหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยหลักที่ผ่านมาผมก็บอกกับทางนปช.เสมอว่า เมื่อเราเป็นองค์กรภาคประชาชนไม่ได้ ให้คุณให้โทษอะไรกับชีวิตใครได้
อืม
มันต้องบริหารในทางความรู้สึก เพราะฉะนั้นต้องยึดหลัก
ครับ
ว่าการขับเคลื่อนในแนวทางที่ถูกต้อง
อืม
ครับ
ประชาชนก็จะพร้อมร่วมใจในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ตัวบุคคลว่าเขาจะเป็นใครเพราะว่าเราไม่ได้เป็นกลุ่มคนทางการเมือง
ครับ ครับก่อนหน้านี้ย้อน
ที่เป็นพรรคลักษณะพรรคการเมือง
ครับย้อนกลับไปนิดหนึ่งก่อนหน้านี้คุณจตุพรก็ดูเหมือนว่าจะไม่ก็เห็นด้วยนะกับร่างนิรโทษกรรมแต่ว่าพอมาเจอคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นทีวีก็โดนถอดผังรายการออกเนี่ยฮะคุยกันยังไงถึงยอมมาช่วยรัฐบาลอีกรอบหนึ่งคุณจตุพร
คือวันผมพบนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับได้ถอยเรื่องสุดซอยออกมาแล้ว
ครับ
ผมยังยืนยันเลยว่าถ้าสุดซอยผมไม่เอาด้วย เพราะหนึ่งผมเองก็เห็นว่าคนที่สั่งฆ่าประชาชน ต้องรับผิดชอบในทางคดีความ พวกผมเองก็พร้อมจะต่อสู้ทางคดี เพราะฉะนั้น
ครับ
พวกผมได้แสดงจุดยืนเป็นที่ชัดเจน แล้วก็เมื่อนายกรัฐมนตรี ได้ถอยออกมา แล้วก็เชิญชวนผมกับณัฐวุฒิไปคุย นะครับพวกเราเองก็ไม่ขัดข้อง คือพวกผมเองไม่ได้
ครับ
หมายความว่าเราจะทะเลาะเพราะว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัว
อืม
แต่เป็นความรู้สึกส่วนรวมเมื่อได้รับการแก้ไขแล้วผมก็ไม่มีเหตุผลอื่น นะครับที่จะปฏิเสธการพูดคุย และการที่ผมเห็นต่างกับพรรคเพื่อไทยในเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเหตุให้ผมจะไปร่วมมือกับพรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ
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 อันนี้ก็เป็นจุดยืนที่คุณจตุพรพูดชัดเจนคราวนี้กลับมาวันที่19วันพรุ่งนี้คุณจตุพรเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเรื่องที่ทางประชาธิปัตย์เขาระดมมาเป็นล้านคนเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย19แล้วเท่าที่ฟังเท่าที่ติดตามข่าวคราวก็คือว่าทางมวลชนเสื้อแดงก็จะปักหลักที่ราชมังคลาจนกระทั่งถึงวันที่20ฟังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตัดสินเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นที่มาของสว
ครับ ครับ
สมมุติอย่างนี้คุณจตุพรสมมุติมันออกมาในเชิงที่หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเสื้อแดงเนี่ยอาจจะไม่อยากให้มันออกมาคือเป็นลบกับรัฐบาลเอาพูดง่ายๆการขับเคลื่อนจะเป็นยังไงฮะในส่วนของมวลชนเสื้อแดงเพราะหลายต่อหลายคนก็กลัวว่ามันตกลงมันจะเป็นยังไงจะขับเคลื่อนแบบไหนวิธีการเป็นยังไงอะไรยังไง
คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลการเมือง และก็ทำผิดพลาดมาหลายเรื่อง
ครับ
แม้ว่าบางบทบางเรื่องไม่ได้มีอยู่ในบทบัญญัติ ศาลรัฐธรรมนูญก็บังอาจไปเติมรัฐธรรมนูญ เป็นกรณีเรื่อง แถลงการร่วมกรณี ขึ้นทะเบียน มรดกโลกของปราสาทพระวิหาร
ครับ
ไปเติมคำว่าอาจจะลงในรัฐธรรมนูญ ซึ่งความหมายเนี่ยนะครับมันต้องมีผลเปลี่ยนแปลงอาณาเขต แต่พอไปเติมอาจจะมีผลเปลี่ยนแปลงอาณาเขตแล้วก็ไปลงโทษ